สวัสดีครับ ผม Boy Excavator นะครับ มารับชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับรถขุด KOMATSU นะครับ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ เอ็ม ศูนย์ นะครับ หรือว่า MO เอฟ ซี หลายๆคนนะครับเรียกว่าชื่นชอบรุ่นนี้มากๆเลยนะ เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนคือแบบทรงแบบตัวสูงๆกันน่ะนะ ตัวสูงๆขายาวๆ รูปทรงดีอะไรว่าทรงดีอะ ไอ้พวกเอวลอยอะไรเงี้ย พวกขายาว เอวมันสูงนะครับ KOMATSU เอวสูง ข้อดีก็คือเวลาดินติด เวลาดินติดช่วงล่างแล้วคือมันไม่ถึงเอวอะ เวลาหมุนเวลาสวิงแล้วมันไม่โดนไม่โดนเอวสีถลอก แล้วเวลาทำงานที่จม ที่ที่มันจมจมอ่ะ เอ่อดินไม่ค่อยถึงตูด มันสูงไง ถังน้ำมันสองร้อยลิตรเนี่ยวางมาตั้งไว้เนี่ย KOMATSU สองร้อยเนี่ยไอ้ KOMATSU นี่หมุนแล้วไม่ติดนะ ตูดไม่ติดถังสองร้อยลิตรนะถ้าเป็นรุ่นอื่นติดนะ แล้วก็เสียงก็หึม เสียงเนี่ยเวลาเราแตะ control เนี่ยมันแบบ มันแบบ กระหึ่มตามมือเราอ่ะเหมือนเราเหยียบคันเร่งรถอ่ะ เออประมาณนั้นนะ แล้วก็รูปทรง รูปทรงเนี่ยดูสอเอ้ยดูหล่อนะฮะ ดูหล่อดูลอย เท่อะ ยิ่งดูยิ่งชอบนะผมว่า เขาเรียกเขาเรียกว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ย KOMATSU เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับแคทแล้วเนี่ยมวยสูสีนะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ ทน ความอืดความทนเนี่ยคือสูสีกันนะมวยมวยถูกคู่อ่ะถ้ายืนถ้ายืนฝัดเวียงกับแคทอ่ะ เอามวยถูกคู่อ่ะ งานปรับ ทำโรงงานนะครับเป็นโรงงานรถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าจาก จีนหรือเปล่านะ เห็นคนขับไมโครบอกว่างั้นนะ ใส่น่าจะใส่ประมาณสิบห้าสิบหกตักแล้วมั้งอะ เป็นงานคิวอะไม่รู้คิวเท่าไหร่ เอาไปถมในพื้นที่แล้วนะไปถมปรับพื้นที่ให้มัน อ่าได้ระดับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็น พื้นที่เป็นเขาแล้วก็ปรับให้มันได้ระดับ แล้วมีหลายเจ้านะนู่น ดูทางนู้นก็เป็นฝูงฮิตาชินะ ฮิตาชิห้าหก จี ปืดยกใส่ยกใส่เลยระดับอาจารย์เลยเนี่ยระดับอาจารย์เลยเนี่ย ดูการดูการยืนรถให้รถดำจอดเทียบข้างลักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้ ฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย ขอชื่นชมผ่านช่องทางคลิปแล้วกัน ไม่รู้ว่า เอฟ ซี เคยดูคลิปผมหรือเปล่านะ แต่ผมมาถ่ายคลิปผมไม่ได้ นั่นเขาหรอก คือไม่ได้ เราใส่หมวกคลุมอ่ะเพราะมันร้อน <laughs> อันนี้ก็จำหน้าไม่ได้ ดูกันยาวๆนะครับ เอฟ ซี ใครที่เป็นสายโคมาสุอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เหตุผลที่ชื่นชอบโคมาสึ ขอเหตุผลด้วย <laughs> ของผมก็มีเหตุผลไม่กี่อย่างหรอก ชอบ ชอบในเสียง รูปทรง นะครับ แล้วก็สูง ผมชอบประมาณนี้ อ่ารุ่นเก่าอยู่นู่น สีคนละสีแล้ว น่าจะซื้อมานาน สีจางแล้ว ว้า ทำไมขับเร็วแท้ลูกพี่ โอ้นี่ถ้าเกิดทำอยู่สองคันเลย โอ้ทำกี่ปีเสร็จเนี่ย ว้าว เร็วมาก โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ